สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าทางด้านเจมส์เคฟเฟอรี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของอังกฤษแถลงต่อที่ประชุมสภาสามัญเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2567 นะครับเกี่ยวกับแผนการเตรียมเนรเทศผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารของรัสเซียเนื่องจากแท้จริงแล้วบุคคลดังกล่าวนั้นเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองของทหารขณะเดียวกันนั้นรัฐบาลของอังกฤษเพิกถอนสถานะทางการทูตซึ่งเคยครอบคลุมอสังหาริมทรัพย์หลายแห่งของรัสเซียที่มีอยู่ในประเทศรวมถึงสถานที่ตั้งที่อยู่ในกรุงลอนดอนขณะที่เทศมณฑลเอสเซ็กซ์ทางตะวันออกของเกาะอังกฤษหลังมีการตรวจสอบพบว่าเป็นสถานที่ซึ่งใช้เป็นวัตถุประสงค์ทางข่าวกรองเคเวลลี่บอกว่ารัฐบาลของอังกฤษนั้นจำเป็นต้องดำเนินการเรื่องดังกล่าวเนื่องจากว่าพฤติการร้ายกาจของรัสเซียที่เพิ่มมากขึ้นและอาศัยแผ่นดินของอังกฤษเป็นฐานปฏิบัติการด้านกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียออกแถลงการประณามว่าข้อกล่าวหาทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องที่โกหกอย่างสิ้นเชิงความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่รัฐบาลรัสเซียได้เชิญทางด้านไนเจลเคซี่เอกอัครราชทูตของอังกฤษเข้าพบเมื่อต้นสัปดาห์เพื่อหารือและประท้วงอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการที่อังกฤษนั้นยังคงมอบการช่วยเหลือทางด้านอาวุธที่รวมถึงระบบขีปนาวุธพิสัยไกลให้กับยูเครนแถลงการของรัฐบาลรัสเซียนั้นระบุเกี่ยวกับการเตือนอย่างตรงไปตรงมาด้วยว่าหากกองทัพยูเครนใช้อาวุธที่ได้รับการสนับสนุนจากอังกฤษเพื่อที่จะโจมตีกองทัพรัสเซียนั้นก็หมายความว่ารัสเซียก็มีความชอบธรรมที่จะตอบโต้ด้วยการโจมตียุทโธปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆทางทหารของอังกฤษทั้งที่อยู่ในยูเครนและอยู่ในประเทศอื่นๆความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้นก็ดูเหมือนว่าความขัดแย้งระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนตอนนี้เริ่มที่จะประทุมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในขณะที่อังกฤษนั้นเองก็เข้ามามีส่วนร่วมด้วยการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์และก็ดูเหมือนว่าจะสนับสนุนให้ยูเครนนั้นใช้อาวุธของตัวเองโจมตีเข้าไปยังแผ่นดินของรัสเซียซึ่งรัสเซียบอกว่าเรื่องนี้เป็นภัยคุกคามและแน่นอนว่านั่นก็คือหมายความรัสเซียนั้นจะต้องมีการดำเนินการบางสิ่งบางอย่างกับทางด้านอังกฤษด้วยการที่จะโจมตีหน่วยทหารหรือว่าโจมตีสถานที่ตั้งทางทหารของอังกฤษแม้ว่าจะอยู่นอกยูเครนก็ตามความเคลื่อนไหวนี้ก็เลยทำให้ฝั่งของอังกฤษนั้นก็ได้มีการออกมาตอบโต้ในการที่จะไล่ผู้ช่วยทูตทหารพ้นประเทศนั่นเองโดยข้อหาว่าเป็นจารชนนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับสำหรับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่ดูเหมือนว่ากำลังจะลุกลามบานปลายไปสู่ชาติสมาชิกของนาโต้หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์ความขัดแย้งเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศรวมถึงเรื่องของเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆที่น่าสนใจก็มีมาฝากกันให้ได้ชมได้ติดตามกันในทุกๆวันครับ